พูดถึงเรื่องของเทศกาลปีใหม่นะคะในการที่เราจะมีศูนย์อำนวยความปลอดภัยนะคะแล้วก็คุมเข้มทุกด่านเนี่ยพูดกันมาโดยตลอดเลยนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับ
และยิ่งในช่วงตอนที่ก่อนจะเข้าเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะก็ได้มีการพูดคุยมาแล้วว่า เจ็ด วันคุมเข้มนะคะทุกพื้นที่นะคะโดยเฉพาะอย่างจังหวัดขอนแก่นเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่จังหวัดใหญ่นะคะที่ทั้งผู้คนนักท่องเที่ยวนะคะต่างก็หลั่งไหลเข้ามาในจังหวัดขอนแก่นนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะก็ได้สั่งคุมเข้มทุกด่านนะคะในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเน้นบังคับใช้กฎหมายลดการสูญเสียบนท้องถนนค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่นศาลากลางจังหวัดขอนแก่น นายประจวบรักแพทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อกำหนดมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
โดยในที่ประชุมนะครับนายโสพลเจริญพรหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่นได้มีการรายงานสถิติอุบัติเหตุทางถนนนะครับซึ่งก็มีการยึดสถิติตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับซึ่งผลพบว่าเกิดอุบัติเหตุทั้งหมด เจ็ด ครั้งครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ หก คนและมีผู้เสียชีวิตนะครับจำนวน สี่ รายด้วยกันแบ่งเป็นผู้หญิง สอง รายและชาย สอง รายนะครับโดยสาเหตุหลักๆครับมาจากการขับรถเร็วเกินกำหนด การตัดหน้าในระยะประชันชิด การดื่มแล้วขับบรรทุกเกินอัตรานะครับรวมถึงเป็นผลมาจากสภาพของรถยนต์และสภาพของถนนด้วยนะครับซึ่งเกิดอุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอบ้านฝาง อำเภอแวงใหญ่ อำเภอสีชมพู อำเภอภูเวียง และอำเภอเมืองขอนแก่นครับ
ขณะเดียวกันค่ะจังหวัดขอนแก่นยังได้รายงานผลการตั้งด่านตรวจตามมาตรการ สิบ ข้อหาหลักนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยมีการเรียกตรวจยานพาหนะรวมกว่า สามหมื่นห้าพันสามร้อยสิบเอ็ด คันพร้อมกับกำชับให้ทุกหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะคะโดยเฉพาะการตรวจใบอนุญาตขับขี่การสวมหมวกนิรภัยเมาแล้วขับและการทำประกันภัยภาคบังคับหรือว่าพรบรถนะคะว่าทุกคันเนี่ยจะต้องมีให้ครบเลยนะคะพร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนใช้รถใช้ถนนด้วยความไม่ประมาทเพื่อลดการสูญเสียตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นั่นเองค่ะ
ครับ สำคัญมากๆเลยนะครับนอกจากรถพร้อมคนก็ต้องพร้อมด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะซึ่งในจังหวัดขอนแก่นอัปเดตจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมนะคะอุบัติเหตุเจ็ดครั้งผู้บาดเจ็บหกคนและผู้เสียชีวิตสี่รายนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ยังไม่ครบเจ็ดวันคุมเข้ม
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะแต่เชื่อว่าการทำหน้าที่ของพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกฝ่ายที่บูรณาการร่วมกันเนี่ยก็จะช่วยกันนะคะเป็นทั้งด่านที่ตรวจความเข้มข้นต่างๆรวมไปถึงด่านชุมชน
ถูกต้องครับ
และก็ด่านมีชีวิตนะอันนี้ครบทุกด่านเลยนะ
ครบทุกด่านจริงๆครับ